เล่นตัวน้อยๆก่อน เอ้ย เหี้ยมันเยอะจัดเลยอะ นี่ไงสัตว์ โอ้โหเพื่อนแทงกูเฮ้ย เด็กชื่นไอเด็กชื่น
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю.
ฮะ
วันนี้กำลังจะไป
เชื่อนะ
ตีอินนะครับผม
ไอ้เหี้ยแล้วกูเผลอไปมาร์คอิน
อ่ะไปชื่นนะครับ
เอ้ยใครได้มาขับนี้ไอ้เหี้ยขับไม่ได้
ไม่ต้องขับเลย
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ตีเด็กชื่นไปตีเด็กชื่นครับคนดู
ขึ้นมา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 
เดี๋ยวไปเจอกันที่ชื่นครับเพื่อการเสียเวลาพวกนี้มันลีลาครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนชื่นเลย โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงเรียนชื่นแล้วนะครับเนี่ย
ใครอยู่หน้าเอ้ยลงลงลง
เฮ้ยลงลงลงเฮ้ยลงดิ ไอ้เหี้ยลงดิ ไปดิไปดิเพื่อนเปิดดิสัตว์เปิดดิ โอ้ยเหี้ยมาไม่ทันละ นี่ไงสัตว์ตัวเหี้ยนี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันล่วงอีกแล้ว ขอให้กูเฉิดให้กูเฉิดให้กูเฉิด ขอเฉิดหน่อยดิเพื่อนไอ้เหี้ย เอาดิเหี้ยอยู่ในโรงเรียนอ่ะเฮ้ยอยู่ในโรงเรียนเว้ยเพื่อนอยู่ในโรงเรียนอยู่ในโรงเรียน เฮ้ยแล้วใครยิงไว้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก นี่ไงสัตว์ จะแตกจะแตก เรียบร้อยดิ เฮ้ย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  เรียบร้อยดิ
เฮ้ย sorry
เฮ้ยทำไมไม่ตายสักทีไอ้เหี้ยหรือว่ากูทำอะไรใครไม่โดนเลยเนี่ย โรงเรียนชื่ออะไรวะ
เฮ้ยใครไม่ใส่ของเล่นอ่ะ
โรงเรียนชื่ออะไรวะ เสื้อสีเทาอ่ะ โอ้เหี้ยกูทำอะไรใครไม่ได้เลย เหี้ยกนกเกิน แต่กูทำอะไรใครไม่ได้เลย เนี่ยเจอแล้วโอ้ตายอีกแล้ว ยังไงเชี่ยยังไง
โอ้ยเพื่อน แข็งจังวะ
โอ้ฆ่ากูตายเฮียเพื่อนฆ่ากูเอง
ตัวเดียวตัวเดียว
แล้วให้ใครจุบกู ไอ้เฮียยาชุบหมดกูว่าแล้ว
ตายบ้าง
ไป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  ไปบูไหมไปบูไหม
เฮ้ยพี่พี่พี่ผมขอยาชุบหน่อยได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ยาพันหน่อยยาพันหมดพี่
คนไหนครับ
ผมพี่ผมพี่คีนเอง
ได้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 มามามา ข้ามแผลใช่ปะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอด้วยสักนิด
ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับผมมีอยู่สามสิบอัน
เฮียมันตีอะไรกันอยู่ตรงนี้อีกอะ เอาดิเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ล่วง
ไอ้เหี้ยพี่ผมผมโดนประแจขี้เฉยเลย
ไปไปเว้ยไปเว้ยขึ้นรถเว้ย ขึ้นรถขึ้นรถ ไปไหนต่อพี่ไปไหนต่อ
ไปบูไปบูไปบู
โอเคโอเค
เฮ้ยใครทำอะไรวะ ขึ้นขึ้นรถมาดิเพื่อน
มันซ่อมหรือเปล่ามัน
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ยกเลิกไม่ได้พี่ซ่อมอ่ะ
ดี ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อน
มาหมดยังอ่ะดูหน้าโรงเรียนหน่อยเพื่อนขี่ไปดูล่างโรงเรียนหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อให้นั่นวิ่งตามรถใหญ่เลยนะ
ไปเพื่อนจอดแล้วมันก่อนดิ
ขบวนเดี๋ยวก็ตก
ไปบูไหมไปบูไหม
ไปเลยไปเลยไปบูพี่ไปบูเลย
ไปไปไปบูไปบูไปบู
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บูครับเพราะว่ารถมันช้าคุณดู
เราไปเสิร์ฟมัน
โอเคครับก็ถึงโรงเรียนบูแล้วเดี๋ยวลงไปเสิร์ฟแม่งเลย เสิร์ฟดิเฮียรออะไรอะ เสิร์ฟดิเสิร์ฟดิไอ้เฮียแทงเพื่อนตัวเอง เสิร์ฟดิ
เทล่าในถั่วชีเค้กเอา
เฮ้ยไม้หมุน
ครับเกินกว่าไม่ขับ เ
โอ้ยเฮียนี่มันขวางเฮียอะไรเนี่ย
เอาไฟ
เชิญดิ เชิญดิ โอ้โหไอ้เฮียกูแทงเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยเฮียกูแทงอะไรเนี่ย
เนยถั่ว
ตีน่ะ
โอ้โหไอ้เฮีย เล่นไม่ได้เลยอะวันเนี้ย ชุบหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ย โรงเรียนบูมันเยอะจริง เดี๋ยวรอผมฟื้นแล้วกันครับคุณดู มันรอนาน
น่าจะบู
ไอ้เหี้ยกูฟื้นแล้วกูฟื้นแล้ว เล่นตัวน้อยๆก่อน เอ้ย เหี้ยมันเยอะจัดเลยอะ นี่ไงสัตว์ โอ้โหเพื่อนแทงกูเฮ้ย เด็กชื่นไอเด็กชื่น ไอเด็กชื่นไอเด็กชื่น โอ้ยโอ้ยโทษเพื่อน โอ้โห
สวยป้อมสวยเนาะ
เดี๋ยวรอผมฟื้นอีกทีครับคุณดู โอเคครับไอ้เหี้ยนอนซึมสองนาทีนะคุณดู นอนซึมสองนาทีเหี้ย บูมันเยอะจัดดูดิ บูเยอะเกิน
ไปทำอะไร
เนี่ยไอ้เหี้ย บูโคตรเยอะ
ขอแค่ถึงหน่อยครับ
คำค้าที่หลังไม่ต้องนะครับ
ไม่นั่ง
บอกพี่แม็กบอกพี่
บูเยอะเกินครับบูเยอะเกินครับ ไอ้เหี้ยบูโคตรเยอะไอ้สัส คนเยอะแม่งโคตรหน่วงเลยเหี้ยความกูอะ ขออนุญาตถอดเสื้อนะคนดูเหี้ยเดี๋ยวดีลีหมดกูตาย
เพื่อน
ไปไหนอะพี่ไปไหนดีอะ
มันต้องกลับเรียนก่อน
กลับโรงเรียนเหรอ
บอลจะกี้แต่เนียงรู้ไหม
โอเคครับถ้ามันจะกลับโรงเรียนก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วครับคุณดู โรงเรียนผมมันน้อยสุดแล้วนะดูดิตอนเนี้ย โรงเรียนผมมีสามเก้าอ่ะ โรงเรียนอื่นสี่สิบกว่าหมดอ่ะ โอเคครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ